สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเด้อค่ะ ป้าไลมาแล้วจ้าป้าไลมาแล้วห่างหายไป หลายมื้อเนาะค่ะครึ่งเดือน มีผู้โศกผู้หมานบ่น้อค่ะเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่ ข้างบน435ข้างบน453ข้างล่าง11มีผู้หมานบ่ค่ะ ป้าไลก็ได้พอได้จำได้แก้วนี่แหละค่ะพอได้ค่าอาหาร หมาอาหารแมวป้าไลได้53มื้อนี้ป้าไลจะเฮ็ดไข่เค็มแม่ค่ะ สูตรไข่เค็มนี่มันก็มีหลายสูตรป้าไลคืออยากไข่เค็มป้าไลก็เลยสิเฮ็ดไข่เค็มพอดีก็เลยสิอัดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วก็แล้วไปคันผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ป้าไลใส่ไข่เป็ดมื้อนี้เฮ็ดป้าไลใส่ หน่วยใหญ่เลยค่ะใส่ใหญ่ ป้าไลซื้อมา10หน่วย ก่อนอื่นก็ มีน้ำส้มเด้อค่ะมีน้ำส้ม น้ำส้มใส่ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ อันนี้ ป้าไลใส่ ตาอีหยังนี่ตาทิพรสใส่ยี่ห้อหยังก็ได้น้ำส้มแล้วก็มีเกลือ ที่เฮ็ดแกงนี่แหละค่ะเกลือเฮ็ดแกงเฮ็ดปลาร้าปลาแดกบ้านเฮานี่แหละ ก็มีกระปุกเป็นกระปุกก็ได้เป็นหม้อก็ได้แล้วแต่อันใดเฮามีตามสะดวกเด้อค่ะแล้วก็มีไข่เป็ดมื้อนี้ป้าไลใส่ไข่เป็ด10หน่วย ป้าไลจะ แช่น้ำส้มไว้จัก5 นาทีก่อนเด้อค่ะ เป็นหยังเฮ็ดไข่เค็มนี่เพิ่นจังค่อยแช่น้ำส้มป้าไลก็หมายถึงว่า เปลือกข้างนอกมันจะมีเยื่อ มันจะมีเยื่อหุ้ม เฮาก็แช่น้ำส้มน้ำส้มนี่มันเป็นกรดมันเป็นกรดมันจะไป ทำปฏิกิริยามันจะไป เฮ็ดให้ผิวไข่เฮาเหมือนหน่วยนี่มันเกือบแตกป้าไลก็เอารถเสียดาย กระปุกอยากน้อยไป เอาถาดตั้ง ถ้าน้ำส้มเฮาแช่บ่ท่วมเฮาก็ จัก5 นาทีเฮาก็จังมาจับพริกเอาเด้อค่ะจับพริกข้างที่มันบ่ถึกน้ำส้มให้มันถึกเอา กระปุกน้อยกระปุกปลาไหลน้อย หน่อยก็บ่เป็นหยัง ถ้ามันบ่ถึกก็จังมาจับ พริกใส่เอาหน่วยมันแตกหน่วยมันแตกนี่บ่ เฮ็ดมันนำกันโลด แช่น้ำส้มนำกันโลด แช่ไว้จัก5 นาที เดี๋ยวป้าไลใส่น้ำส้มอีกก่อน ให้มันได้จักครึ่ง หน่วย คัน ใส่หลายก็เสียดายน้ำส้มแต่ว่าเราเก็บไว้ถ้าแช่ได้อีกก็ได้ค่ะน้ำส้มนี่อย่าถิ่มเด้อ เก็บไว้ถ้าแช่อีก บ่ต้องเอาถ่วมหน่วยก็ได้ค่ะ จับเวลาจัก5 นาที จัก5 นาทีเราก็จั่งมาจับข้างที่บ่ถูกนี่ใส่น้ำส้มอีก เดี๋ยวป้าไลจะแช่ไว้จัก5 นาที แล้วป้าไลก็จะมาจับข้างที่มันบ่ถูกนี่ ใส่ให้ถูกน้ำส้ม การรวมแล้วก็เป็น10 นาทีเด้อค่ะ รวมแล้วก็เป็น10 นาที เพราะว่าป้าไลใส่น้ำส้มครึ่งหน่วยหนึ่ง จ้า ก็ครบ10 นาทีแล้วเด้อค่ะ คือข้างล่าง5 นาที ข้างบน5 นาที เป็น10 นาที แช่ข้างละ5 นาที ป้าไลก็มากลับแช่กลับข้างใส่น้ำส้มแล้ว ก็นี่แหละค่ะ บัดนี้เราก็จะมาล้าง เราก็จะมาลอกออกนี่ค่ะ มันเป็นเยื่อบางๆนะเยื่อตัวนี้แหละค่ะ ที่มันมาหุ้มเปลือกไข่ไว้ข้างนอก แต่ถ้าเราแช่น้ำส้มแล้วเราเอาเยื่อตัวนี้ออกแล้วนี่ เกลือมันจะได้เข้าไป ซึมเข้าไปง่ายไหมคะ เกลือมันจะซึมเข้าไปง่าย ก่อนจะมาแช่น้ำส้มนี่ป้าไลล้างแล้วเด้อค่ะไข่เป็ดซื้อมาจากตลาด ก่อนจะแช่น้ำส้มนี่ป้าไลล้างแล้ว น้ำส้มนี่เราเก็บไว้ได้เด้อค่ะ เก็บใส่กระปุก เก็บใส่ถุงไว้ มัดไว้ ถ้าแช่อีก เสียดายค่ะ เดี๋ยวป้าไลก็จะลอกออกจั่งซี้ทุกหน่วย ลอกออกจั่งซี้ทุกหน่วย จะถิ่มจะก็ได้ จะเอาไว้ ถ้าใส่อีกก็ได้ค่ะน้ำส้ม เยื่อที่ห่อไข่ออกแล้วก็เกลือก็จะซึมเข้าไปง่าย หมักเกลือไว้5 มื้อ แล้วก็คันอยากกินไข่ดาวทอด ทอดไข่ดาวก็เอามาเกี่ยวกินกับหุงข้าวเจ้าได้ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้หมดละค่ะ หรือถ้าต้มก็เป็นไข่เค็ม เก็บใส่ตู้เย็นไว้ บ่ต้องเอาไปล้างอีกเด้อค่ะ คลุกเกลือเลย คลุกเกลือหมักไว้เลย ป้าไลบ่ใส่น้ำส้มหลายเด้ ป้าไลเสียดายน้ำส้ม อันนี้ป้าไลสิถิ่มแล้วน้ำส้ม บ่เก็บไว้ดอก ป้าไลจะถิ่ม หรือจะเก็บไว้ถ้าแช่อีกก็ได้ จ้ะ ปลาไหลเทใส่นี่ไว้ก่อน มันมีไข่หน่วยหนึ่งปลาไหลบ่แซ่พร้อมกัน มันจากบุบจากน้อยคือสิแตกนี่แหละ คลุกเกลือเลยจ้ะ เทเกลือลงเลย คลุกเกลือเลย5 วันค่ะ 5 วันปลาไหลก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีก5 วันไข่แดงข้างในมันจะเป็นจั่งใด บางสูตรกับแช่น้ำเกลือค่ะแช่น้ำเกลือแต่มันสิเค็มหลายโพด สูตรนี้เค็มพอดีค่ะ เค็มอมมันพอดี หาวันนี้เราจะเอามาทอดไข่ดาวกินกระแซบ เราจะต้มเป็นไข่เค็มกระแซบ จ้ะ นี่แหละค่ะ เอาเกลือ ปกจักหน่อย ฝาปลาไหลอยู่ใส่นอบัดนี้ ปิดฝาเก็บไว้5 วันนะคะ ลงหาลงหลังที่ปลาไหล ปิดฝาเก็บไว้5 วัน หามือเขาจังมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะไข่เฮากับครบ7 มื้อแล้วเนาะค่ะมื้อนี้มื้อที่7มื้อนี้มื้อที่7ป้ากะสิมา ปอกไข่เค็มให้เบิ่งไข่เค็มที่ป้าหมักเกลือน่ะคลุกเกลือไว้ครบ7 มื้อแล้วนี่ ป้าก็จะปอกให้เบิ่งว่าอันนี้ป้าต้มสุกแล้วเด้อค่ะเหลือแต่ว่าจะทอดเป็นไข่ดาว นี่ไข่ต้ม ข้างในสวยบ่ตะป้าซิมมึงแล้วล่ะแซ่บ นี่ค่ะข้างใน ป้าต้ม8 นาทีค่ะ อยากมีอย่างตุ่มติดนิดหน่อย สวยค่ะ น้ำเดือดๆแล้วป้าเอาลงกับประมาณ8 นาทีก็จะได้มีอย่างตุ่มนิดหน่อย ถ้าอยากให้เป็นยางตุ่มก็นี่กับน้ำเดือดๆแล้วก็จับเวลาประมาณ5 นาทีถึง6 นาทีอย่าเกินเด้อค่ะ ป้าซิมมึงแล้วค่ะแซ่บ เค็มติดมันค่ะบ่เค็มปีป้าบ่มักเค็มปีอันนี้เป็นไข่ดิบที่ป้าจะเอามาทอดไข่ดาวค่ะ ปอกเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ เจ็ดมือดิค่ะเจ็ดมือนี่ นี่ค่ะ ทอดไข่ดาวมันก็จะ เค็มเค็มมันมันติดเค็มป้าบ่มักเค็มหลาย นี่ค่ะ ไข่แดงมันจะเป็นก้อน เนี่ย ไข่แดงมันจะเป็นก้อน ป้าจะพาทอดไข่ดาว มันจะติด เค็มติดมันป้าบ่มักเค็มหลาย แช่น้ำส้มวิธีเฮ็ดไข่เค็มน่ะแช่น้ำส้มไว้ จัก5 นาทีเด้อค่ะ คันน้ำส้มบ่ท่วม ไข่ก็จังกลับด้านใส่ก็5 นาที ข้างที่บ่ถูก5 นาที แค่นี้ก็พอแล้ว ปิดแก๊สเลย มันจะมีรสชาติ เค็มๆมันๆค่ะ เค็มๆมันๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะค่ะเนาะวิธีทำไข่เค็ม อันนี้ก็เอาไป กินกับข้าวเจ้าก็ได้กับข้าวเหนียวก็ได้โดยที่ว่าไม่ต้องใส่ซอสก็ได้มันจะแซ่บพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เขามากดติดตามรับชมคลิปปลาไหลขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเก็บอย่าจนนะคะ เนี่ย ปลาไหลซีมเมืองแล้วมันบ่เค็มจัดแม่ปลาไหลบ่มักเค็มจัด เค็มอมมัน จ้ะเค็มปีหลายปลาไหลบ่มัก ปลาไหลก็จะขอจบคลิปการถ่ายทำไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ